ที่นี่คือเมืองโบราณแห่งแฟชั่นอายุนับพันปี แถมยังเป็นที่เที่ยวระดับ ห้า เอ แห่งมณฑลเจ้อเจียง เมืองโบราณผู่หยวนตั้งอยู่ที่เมืองถงเจียง ห่างจากเซี่ยงไฮ้เพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้น ที่นี่ถูกสร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งใต้ หรือราวๆ คศหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ โดยในปี สองพันสิบหก มีการบูรณะเมืองเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟู เมืองโบราณแห่งนี้ให้สมบูรณ์ตามแบบฉบับเดิม พร้อมผสมแฟชั่นสมัยใหม่เข้าไป เพราะในอดีตเมืองแห่งนี้เป็นเมืองท่าแห่งการค้าผ้าไหมผ้าขนสัตว์ของจีนที่โด่งดังนั่นเองค่ะ และได้เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง ปัจจุบันเมืองโบราณผู่หยวนได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองโบราณแฟชั่น ที่ผสมผสานความงามของสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์ซ่งกับแฟชั่นสมัยใหม่ เสน่ห์ของเมืองโบราณที่มีคนไม่พลุกพล่าน มีตรอกซอยเล็กริมคลอง สะพานหินโค้ง บ้านไม้โบราณริมน้ำ เป็นเมืองที่สามารถชมความงามแบบจีนโบราณ เข้ากับวิถีชีวิตของคนปัจจุบันได้แบบลงตัวสุดๆเลย แถมที่นี่ยังใหม่มากๆ ไม่ค่อยมีคนรู้จักอีกด้วยนะคะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยวจีน และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สนใจเที่ยวเมืองโบราณแห่งแฟชั่นนี้ ทักเรามาได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก